ร้านแบบเหล็กก็ใหม่ลายใหม่ๆก็เปิดให้เช่านะ
ใช่ ก็คือง่ายว่าซื้อแบบพลาสติกแล้วรวยเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งเลยนะครับ
ตาวาวเลยอ่ะเนี่ย
<laughs>
โอเคเมื่อกี้อะไรคาน
อ่านี่ก็คือผมคำนวณคานให้ดูแล้วทีนี้มาดูเสากันนะครับโดยปกติบ้านหนึ่งร้อยตารางเมตรเนี่ยเสานะครับที่จะต้องใช้อยู่สำหรับตัวบ้านนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าต้นจะมากหรือจะน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่รูปแบบบ้านนะครับแต่ผมคำนวณให้เห็นเพื่อให้เป็นตัวเลขอยู่ที่สิบห้าต้นถ้าเราเช่าเสา L นะครับที่เป็นแบบเหล็กนะครับเจ้าเสา L แบบนี้ที่มันมาประกบกันอย่างนี้นะครับเราใช้ยูคลิปรัดนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยหนึ่งต้นนะครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทต่อวันอันนี้นะครับไม่รวมโอกาสที่แบบเหล็กจะบิดงอนะครับมีโอกาสที่แบบเหล็กจะบิดงอเนี่ยมีสูงเพราะว่าการเช่าเนี่ยมันหลายมือนะครับอย่างที่ผมบอกมันมีการโยนการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนื่องด้วยว่าแบบเหล็กเนี่ยน้ำหนักมันเยอะค่าเช่าอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อต้นต่อวันสิบห้าต้นเนี่ยก็คูณด้วยห้าสิบเสาเนี่ยโดยปกติเนี่ยเช่ากันขั้นต่ำนะครับอยู่ที่สี่วันก็คือตั้งเสานะครับอาจจะหนึ่งวันถึงหนึ่งวันครึ่งรวมเช็คค้ำยันแล้วเรียบร้อยอาจจะเทบ่ายของวันที่สองวันที่สามยังแกะไม่ได้นะครับต้องไปแกะวันที่สี่นะครับอย่าลืมว่าต้องบ่มอย่างน้อยสองวันหรือบางคนอาจจะบ่มนานกว่านี้ก็ต้องไปเพิ่มจำนวนวันในการเช่าอีกผมคำนวณขั้นต่ำที่สี่วันละกันจะอยู่ที่ สามพัน บาทพอดีค่าขนส่งเมื่อกี้นะครับอย่างที่บอกก็คือระยะทางตีต่ำที่สิบกิโลเมตรขนสองเที่ยวไปกลับสองครั้งนะครับทั้งทั้งไปรับแล้วก็ไปไปขนไปคืนนะครับก็ตีต่ำอยู่ที่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยบาทรวมแล้วเนี่ยต่อครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย บาทถึง สามพันสามร้อย บาทบางคนบอกว่าเอ้ยฉันใช้ไม้กระดานอ่าไม้กระดานเนี่ยเดี๋ยวผมคำนวณให้เลยนะครับไม้กระดานเนี่ยโดยปกติเนี่ยเราต้องซื้อสี่ด้านสี่ด้านไม่ว่าจะเป็นหน้าสิบนิ้วนะครับกับหน้าแปดนิ้วเพื่อที่จะมาประกบเข้าด้วยกันหนึ่งต้นเนี่ยไม้กระดานทั้งสี่ด้านเนี่ยรวมถึงไม้ไม้เกหรือไม้เจด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ต้นหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคูณด้วยสิบห้าต้นเนี่ยเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทสำหรับแบบเสาที่เป็นไม้กระดานเนี่ยโดยปกติเนี่ยใช้นะครับเต็มที่เลยนะครับห้าครั้งหรือบางคนอาจจะบอกโอ้ยฉันได้นานกว่านี้มันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับที่ผมเคยใช้นะครับมันก็อยู่ที่ประมาณสี่ครั้งก็เริ่มมีปัญหาในเรื่องของการแตกในเรื่องของการแบะนะครับแบบดังนั้นเนี่ยผมตีต่ำนะครับที่สี่ครั้งแต่บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไม้เนี่ยฉันเอาสามารถเอาไปทำเสาเอ็นทับหลังได้ใช่ครับแน่นอนทำเสาเอ็นทับหลังได้แต่ว่านานๆเนี่ยครั้งเนี่ยก็โอเคเพราะว่าต้นทุนมันสูงนะฮะเมื่อกี้เนี่ยเราใช้แค่สี่ครั้งนะครับตกครั้งเนี่ยต่อการใช้ไม้กระดานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับถือว่าแพงมากนะครับต่อการทำบ้านหนึ่งหลังทีนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบไม้พลาสติกเสาหนึ่งชุดนะครับก็ขายเป็นชุดนะครับตัวที่มี ขาล็อกมีไม้ลิ่มมีไม้อะไรครบเนี่ยชุดหนึ่งอ่ะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับคูณด้วยสิบห้าชุดอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเจ็ดสิบ บาทโอ้อาจจะดูสูงนะครับอาจจะดูสูงแต่ถ้าเราหารด้วยแบบเหล็กที่เราเช่ามาเมื่อกี้ สามพันสองร้อย บาทหารเอาไปหารตัว หกหมื่นเจ็ดสิบ บาทนะครับอยู่ที่ยี่สิบครั้งเท่านั้น นั่นหมายความว่า ถ้าเป็นผู้รับเหมาก็ทำบ้านแค่ยี่สิบหลังหรือถ้าเป็นโครงการที่มีเป็นบ้านสองชั้น แค่สิบหลังก็คืนทุนแล้วครับนั่นหมายความว่าแค่โครงการเดียวก็คืนทุนหมดแล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไม้กระดานเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับนานๆทำครั้งหนึ่งก็ดีเพราะเพื่อที่จะเอาไม้ไปใช้อย่างอื่นต่อแต่ถ้าทำแบบนั้นบ่อยๆต้นทุนสูงแน่นอนครับก็คือว่าจากที่คำนวณได้เห็นเนี่ยมาจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับทำให้เห็นเลยว่าการลงทุนในเรื่องของการใช้แบบไม้พลาสติกแบบนี้มีความคุ้มค่ามากขึ้นในปัจจุบันตอนนี้ถ้าคนมองถึงการซื้อแบบเหล็กเนี่ยแทบจะลืมไปได้เลยเพราะว่าเหล็กในปัจจุบันแพงมากราคาเนี่ยขึ้น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะซื้อแบบเหล็กมาไว้เป็นของตัวเองสำหรับผู้รับเหมาคือเจ้าของโครงการเนี่ยมันไม่คุ้มแล้วแน่นอนดังนั้นเนี่ยตัวเลือกที่ชัดเจนที่สุดนะตอนนี้เลยก็คือเป็นเรื่องของแบบไม้พลาสติกนั่นถึงทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจนะครับในการที่จะมีแบบข้างคานชุดเนี้ยไว้เป็นของตัวเองนะครับสำหรับลูกน้องในการใช้งาน